คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง การตัดสินใจอยู่ที่ความพอใจของท่าน หลายสิ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่รักทุกท่านนะครับ และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเลขเด็ดหวยดังสำหรับในคลิปนี้แอดก็จะมีแนวทางนะครับแอดก็จะมีแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เอามาให้ท่านผู้ชม เอาไว้เป็นข้อมูลกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้ แอดก็จะมีแนวทางอีกหนึ่งแนวทาง 1 ชุดนะครับ ที่อยากจะมาฝากท่านผู้ชม เอาให้เป็นแนวทางกันนะครับสำหรับในงวดนี้ 1 กุมภาพันธ์ 2565 สำหรับในคลิปนี้จะเป็นชุดไหนก็เข้าไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับแนวทางในคลิปนี้นะครับแอดก็จะมีแนวทางของเลขเด็ดเซียนแดงนะครับท่านผู้ชม สำหรับเลขเด็ดของอาจารย์ แดงนะครับของเซียนแดงนะครับของงวดวันที่1นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับเอามาฝากท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางกันอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับเลขเด็ดเซียนแดงนะครับถ้าท่านผู้ชมหลายท่านที่ติดตามแอดก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก่อนๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็น่าเสียดายนะครับเนาะให้เน้นๆมาเม็ดเดียวนะครับ153นะครับท่านผู้ชม ก็เลขมันไปออกอะไร519นะครับเสียดายมากนะครับเนาะก็น่าเสียดายเลยนิดเดียวนะครับพลาดไปนิดเดียวนะครับเนาะก็ไม่เข้านะครับงวดที่ผ่านมา153นะครับให้153มา ส่วนตัวออกมันก็เป็น519เนาะน่าเสียดายนะครับเม็ดเดียว นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับก็มาตามกันต่อนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะติดตามก็ลองดูนะครับงวดนี้จะเข้าไม่เข้ายังไงนะครับก็ลองมาติดตามกันได้นะครับสำหรับเลขเด็ดเซียนแดงงวด 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับมาเลยนะครับเดี๋ยวแอดจะเขียนให้นะครับ เหมือนเดิมครับเม็ดเดียวเหมือนเดิม ชุดวินนะครับ ชุดวินเหมือนเดิม เม็ดเดียว เม็ดเดียวแข็งๆนะครับท่านผู้ชม เหมือนเดิม เม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชม เม็ดเดียวมาแล้วนะครับ ให้ตัวนี้มานะครับงวดนี้นะครับท่านผู้ชมลองดู งวดนี้นะครับ เม็ดเดียวแข็งๆเม็ดเดียวเน้นๆเหมือนเดิม เลขเด็ดเซียนแดงท่านผู้ชมชอบหรือเปล่าครับ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่าครับสำหรับใน งวดนี้นะครับ วินเม็ดเดียวนะครับจุดวินเม็ดเดียวเน้นๆ โอเค โอเคนะครับเม็ดเดียวเหมือนเดิมเน้นๆเหมือนเดิม นะครับ ชุดวินเน้นๆเหมือนเดิม104อ้าวตามนี้นะครับเม็ดเดียวเหมือนเดิม จะเฮงจะปังกันอีกหรือเปล่างวดนี้อ่ะนะครับรอติดตามกันได้นะครับถ้า ท่านใดนะครับชอบ ตามนี้อยากจะไปลองไปติดตามเป็นแนวทางลองเอาไว้เป็นข้อมูลกันก็ ลองได้นะครับสำหรับเลขเด็ดเซียนแดงนะครับ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปตัวเดียวเนาะ3ตัวเกือบเน้นๆเกือบแตก3ตัวนะครับงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายนะครับ ส่วน2ตัว ส่วนคู่2ตัวโอเค จัดให้เหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เอาเลยนะครับ เน้นๆไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับโอเค โอเคนะครับตามนี้นะครับเน้นๆเม็ดเดียวเหมือนเดิม ชอบชุดไหนก็ลองดูนะครับ ชอบชุดไหนกันนะครับโอเค แบ่งไปได้ โอเคนะครับเลขเด็ดเซียนแดงงวด1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับด่วนๆมาด่วนๆเลยนะครับ แอดก็เอามาลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากจะติดตามเอาเป็นแนวทางกันก็ลองดูได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ2ตัวเน้นๆนะครับ2ตัวเน้นๆนะครับ ตัวไหน ไม่ต้องกลับนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องกลับ โอเค บนล่างได้นะครับ2ตัวบนล่างได้นะครับเล่นบนวิ่งล่างได้นะครับ เล่นบนเล่นล่างกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมเอาลองดูงวดนี้จะมาจะเฮงจะปังหรือเปล่าครับ ตามนี้นะครับสำหรับเลขเด็ดเซียนแดงงวด1 กุมภาพันธ์ 2566 104 นะครับ 010414 นะครับ ท่านผู้ชมลองแคปหน้าจอกันไว้ได้แล้วนะครับแคปหน้าจอเอาไว้เป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งกันได้เลยนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งกันได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เข้าไม่เข้า มาไม่มาก็ไม่ว่ากันเนาะครับเนาะมันก็เป็นเรื่องของแนวทางนะครับเนาะแอดก็มานำเสนอให้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันเท่านั้น นะครับเข้าไม่เข้าก็ไม่ว่ากันชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ เรื่องของตัวเลขเรื่องของแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับไม่มีใครล่วงรู้ได้นะครับว่าจะมาจะออกตัวไหนนะครับเอา แอดก็มานำเสนอให้เป็นแนวทางกันเท่านั้นเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ชอบไม่ชอบก็ไม่ว่ากันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความชอบส่วนตัว นะครับถ้าชอบตามแอดถ้าชอบตามนี้ถ้า ชอบก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้ใช้สติในการตัดสินใจความพอใจอยู่ที่การตัดสินใจของท่าน นะครับชอบแบบไหนชุดแบบไหนก็ลองดูนะครับ ชอบเลขปฏิทินหรือว่า หวยซองนะครับในช่องของแอดก็มาลงไว้ให้หลายคลิปอยู่นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็ลองเลื่อนดูย้อนหลังกันได้นะครับหลายๆงวดหลายๆคลิปแอดก็มาลงให้อยู่นะครับชอบแบบไหนก็ตามได้นะครับ และก็ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามแอด ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC พี่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่ คอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับแอดก็ อ่านทุกข้อมูลทุก คอมเมนต์อยู่นะครับก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้แอดมาโดยตลอดนะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ และก็อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องครับเอาอยากได้ไปเป็นแนวทางกันก็ลองเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง FC ที่รักทุกท่านนะครับมักนำบ่ครับมักนำกะจัดนะครับเด้อถ้าบ่มักกะผ่านครับเอามาลงให้เป็นแนวทางกันเท่านั้นเนาะครับเนาะ เป็นความชอบความเชื่อนะครับเชื่อส่วนตัวนะครับความชอบส่วนตัวเด้อเอามากะจัดนำนะครับบ่มากะผ่านนะครับเด้อเขาบ่เข้ากะบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ตัดสินใจเอานะครับแนวใดก็ได้เนาะครับเนาะ เอาและสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเอาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไว้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดน้ำเลยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะครับเนาะเอารอลุ้นกันเด้อครับเด้อจะเข้าบ่ครับงวดนี้จะมาบ่เนาะเอา104อย่าลืมครับ มากะมาบ่มากะ บ่มาเนาะครับเนาะ เน้นๆ3ตัวซ้ำนี่แหละครับเนาะอย่าซื้อหลายซื้อ3ตัวถือกะถือกบ่ถือกะบ่ถือกแล้วเนาะครับเนาะซื้อหลายกะคันบ่ถือกกะเบิดหลาย ซื้อหน่อยคันบ่ถือกกะเบิดหน่อยเนาะครับเนาะคนมันสิถือกจังไดกะถือกเนาะครับเนาะซื้อหน่อยก็ถือกซื้อตัวเดียวก็ถือกคนมันสิถือกเนาะครับอยู่ตามดวงตามโชคนะครับเนาะ เอาก็มีซ้ำนี่แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ มันๆเด้อครับทุกท่านครับ